แต้มแรกมาแล้วครับผม ไซส์สวยเลยครับผมใช้ได้อยู่ ติด หญ้าครับผมต้องเอาขึ้นก่อนครับผม เดี๋ยวไปชมผลงานตอนเอาขึ้นไปแล้วนะครับผม ครับมาแล้วครับผม เช้านี้แต้มแรกครับผม ตอนนี้ประมาณสี่ขีดได้ครับผม สวยเลยครับผม หมายก็เป็นหมายเดิมครับผมหมายในคลองครับผม กัดตรงนี้เมื่อกี้ครับผมกัดริมนี้ครับผม วัดกระโดดลอยขึ้นมาเลยครับ ติดนิดเดียว <laughs> นี่ที่ยังอยู่ต้องลงไปเอาครับผมมันติดหญ้าข้างล่างครับผม หมายสวยๆครับผม ตีไปฝั่งโน้นไม่กัดครับมากัดตรงริมนี้ครับ ประมาณสี่ขีดได้ครับ ครับ สวยเลยครับ ตามชมผลงานต่อครับผม ไม่มีหรอก ตีเล่นๆเออฟลุกฟลุกฟลุก อืม อืมกัดเลย สายวิ่งครับ ผมว่าฟลุกฟลุกจริงด้วย เมื่อวาน น้ำใหม่ครับกัดเลย โอ้ไซส์สวยด้วยครับ ไซส์สวยด้วยโอ้ใช้ได้ โอ้ โอ้ ครึ่งโลได้เลยครับหกขีดไปนู่นเลยครับ <laughs> สวยงามเลยตัวนี้ น้ำมาใหม่ครับเขาไม่ได้ปล่อยน้ำน้ำมันแห้งมา หลายวันนะครับ สี่ห้าวันไว้นู่นนะครับ อืมสวยๆเลย ครึ่งโลได้ครับตอนนี้ สวยเลยแอบอยู่ตรงไหนเมื่อวานมันน้ำไม่แห้งผมลงมาตีมันไม่มี แอบอยู่ในป่าครับป่าที่น้ำยัง น่าจะป่าข้างบนหน่อยมันมีป่าอยู่ป่าหญ้า น้ำน้อยๆมันแอบอยู่นะมันไม่ออกมา สวยเลยครับ ครึ่งโลแน่ๆเลยตัวนี้ เข้ามุมปากเต็มๆเลย ไม้เดียวเลย สวยครับกลับตรงนั้นนะครับมุม มันจะเป็น เป็นตาในน้ำไหลออกไปครับตรงนั้นนะมุมนี้ครับ สวยเลยครึ่งโลได้ครับตัวนี้แน่นอนเลย แต้มที่สองมาแล้วผม สวยๆแล้ววันนี้สองตัว แต้มที่สองก็สวยแต้มแรกก็สวยอยู่ ครับ ใหญ่เลย แต้มที่สอง เสียงน้ำดังหน่อยครับผมน้ำอยู่หน้าเขื่อนพอดีเลย เขื่อนกั้นน้ำประตูน้ำครับ สวยงามสวยงาม ตามชมผลงานต่อครับผม ครับผลงานวันนี้ก็ได้สองแต้มครับผม สามแต้มสองแต้มสวยๆเลยครับผม ตัวประมาณ สี่ถึงห้าขีดได้หรอประมาณนั้นครับ เท่าๆกันเลยครับผมสองตัวนี้ <laughs> เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบซุปตาครับผมตัวเบ็ดเป็น เอฟ จี เอส ทัชครับผม ส่วนรอกก็สไปเดอร์ไบสไปเดอร์ไบสันครับผม คันเบ็ดก็ไบสัน เอส ทู ครับผมเวทแปดขีดเจ็ดครับผม ให้สายสวยสองตัวเลยครับวันนี้ครับผม คลิปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ